ตรวจเจอภาวะรกเกาะต่ำในระดับที่หนึ่งนะคะ ก็คืออายุครรภ์ยังน้อยอยู่ ก็คือเจอตอนที่ สิบสอง สัปดาห์ละถามว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม ก็คือบอกว่าคำแนะนำที่ได้มาบอกว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าถ้าหากในกรณีที่เรามีการเดินเยอะๆ หรือว่าทำงานบ้านด้วยเนี่ย จะยังทำได้ปกติไหม เพราะว่ายังไม่มีอาการอะไรนะคะ อันดับแรกค่ะ สิ่งที่หมออยากจะบอกคุณแม่ทุกๆท่านเลย แล้วก็จริงๆพูดบ่อยมากเลยนะคะ ก็คือว่าเรื่องของภาวะรกเกาะต่ำเนี่ย ในอายุครรภ์น้อยๆ เรามีโอกาสเจอได้มากกว่า เพราะว่ามดลูกของเราค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมคะ อันนี้ให้เห็นภาพง่ายๆเนาะ แล้วรกเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างในนะคะ ทีนี้เวลาที่มดลูกยังขนาดเล็ก แน่นอนว่าโอกาสที่รก จะคล่อมโดนปากมดลูกก็จะเยอะ แต่พอมดลูกมีการขยายตัวค่ะ ตำแหน่งของรกก็จะมีการเคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นในหลายๆคนค่ะ ที่เคยอัลตราซาวด์เจอว่ามีภาวะรกเกาะต่ำในอายุครรภ์ที่น้อยอยู่เนี่ย พออายุครรภ์ใกล้ๆคลอดอาจจะไม่เกาะต่ำแล้วก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะรกเกาะต่ำไม่ว่าจะในอายุครรภ์เท่าไหร่ก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วค่ะ คุณหมอนะคะก็จะแนะนำให้คุณแม่งดมีเพศสัมพันธ์ เพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปกระตุ้นก็คือเหมือนไปโดนปากมดลูกนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยพอปากมดลูกมีมดเอ่อ ปากมดลูกของเราอ่ะมีรกปกคลุมอยู่ ถ้าหากว่าโดนกระทบกระเทือนก็แล้วกันเนาะ ก็จะทำให้มีเลือดออก ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอันตรายนะคะ แต่ว่านอกจากเรื่องของเพศสัมพันธ์แล้วอะไรที่ห้าม ก็คือต้องห้ามส่วนอุจจาระ ห้ามส่วนอุจจาระนะ คือในกรณีที่ท้องผูกอ่ะ สามารถทานยาระบายได้ แต่ห้ามส่วนอุจจาระ เพราะว่าตัวนี้มันจะกระตุ้นให้ลำไส้มีการบีบตัว และการบีบตัวของลำไส้อาจจะไปกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เลือดไหลนะคะ แล้วก็ห้ามส่วนล้างช่องคลอด ก็คือห้ามส่วนเข้าไปในช่องคลอดนั่นเอง เพราะว่าตัวนี้มันก็อาจจะไปกระตุ้นให้มดลูกมีการบีบตัว แล้วก็ทำให้เลือดไหลเหมือนกันนะคะ แล้วทีเนี้ยแล้วอย่างอื่นล่ะ การการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินยืนนั่งนอนนะคะ หรือการทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ การเดินขึ้นลงบันไดเนี่ย พวกนี้มีความเสี่ยงอะไรเพิ่มขึ้นไหมนะคะ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยค่ะว่าไม่มีนะคะ คุณแม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ตราบเท่าที่เรายังไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ เพราะว่าการที่เรามีภาวะรกเกาะต่ำเนี่ย เป็นการวินิจฉัยจากอัลตราซาวด์แต่ว่าการที่เรายังไม่มีอาการ คือยังไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดเนี่ย แปลว่าการเกาะของรกเนี่ยยังเกาะได้ค่อนข้างแน่นสนิทดี ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรนะคะ เราสามารถใช้ชีวิตปกติได้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรามีอาการก็คือเรื่องของภาวะเลือดออกทางช่องคลอด ร่วมกับรกเกาะต่ำ ตรงนี้จะเริ่มเรียกว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นละนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเลือดออกเยอะแน่นอนว่าก็จะเสี่ยงแท้งหรือเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในคุณแม่ที่มีภาวะรกเกาะต่ำหรือไม่มีรกเกาะต่ำก็ตามนะ แล้วมีภาวะเลือดออกทางช่องคลอดเป็นลักษณะของเลือดสดนะคะ แล้วก็ออกในปริมาณมากจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาเนี่ยหลังจากหยุดหลังจากที่เลือดหยุดแล้วเนี่ยชีวิตที่เราจะต้องใช้ต่อไปนะคะ ในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์นอกจากจะต้องงดมีเพศสัมพันธ์ งดส่วนล้างช่องคลอด แล้วก็งดส่วนอุจจาระแล้ว เราก็ยังจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่จะต้องมีการเกร็งหน้าท้อง เพราะว่าการเกร็งหน้าท้องไม่ว่าจะเป็นการเบ่งถ่ายอุจจาระ การ เกร็งแบบยกของหนัก หรือว่าการเดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ทำให้มดลูกมีการบีบตัวและทำให้มีภาวะเลือดออกซ้ำนั่นเอง แต่ว่าถ้าหากว่าเลือดยังไม่เคยออกเลยนะคะ อย่าเพิ่งกังวลไปก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่มีอาการก็คือไม่มีอาการค่ะ สามารถใช้ชีวิตประจำวันอื่นๆได้ตามปกติ ยังไงหมอก็ส่งกำลังใจให้นะคะ ไม่อยากจะให้คุณแม่เครียดนะคะ คือปัจจุบันนี้ค่ะ ความผิดปกติที่เราเจอน่ะจากอัลตราซาวด์เนี่ยคือเราเจอเขาเขาเรียกว่าเราอัลตราซาวด์กันเยอะอะเราก็เลยเจอความไม่ปกติได้เยอะกว่า แต่ถามว่าความไม่ปกตินั้นน่ะจริงๆแล้วถ้าหากเราไม่ซาวเราก็ไม่รู้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจริงๆเราไม่ได้รับการอัลตราซาวด์และเราก็ไม่เคยมีเลือดออกทางช่องคลอดเลยเนี่ยเราจะไม่กังวลเลยถูกไหมทั้งๆที่จริงๆเราอาจจะมีรกเกาะต่ำก็ได้ เพราะฉะนั้นค่ะรกเกาะต่ำจะสำคัญเมื่อไหร่ก็คือสำคัญเมื่อมีเลือดออกทางช่องคลอดเท่านั้นค่ะถ้าหากว่าเลือดยังไม่ออกสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยนะคะ ส่วนคำแนะนำอื่นๆก็คือเรื่องของการห้ามมีเพศสัมพันธ์ ห้ามสวนล้างช่องคลอด แล้วก็ห้ามสวนอุจจาระเนี่ย อันนี้ก็เป็นคำแนะนำมาตรฐานสำหรับคนที่มีภาวะรกเกาะต่ำในทุกๆอายุครรภ์เลยค่ะ ยังไงหมอก็ขอให้คุณแม่นะคะ ตั้งครรภ์อย่างปกตินะคะ ไม่มีอะไรแทรกซ้อนจนกระทั่งครบกำหนดเลยนะคะ แล้วก็ขอให้รกเนี่ยสามารถเคลื่อนขึ้นได้ในช่วงอายุครรภ์ที่มากขึ้นจะได้ไม่ต้องมีภาวะรกเกาะต่ำในช่วงคลอดนั่นเองค่ะ